สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมพัชระพูลเจริญ ธรรมาภิบาลไทย วันนี้กับผมก็มารายงานความคืบหน้า ตามคำร้องขอ ทางโทรศัพท์ ของพี่น้องชาวเชียงใหม่ พี่น้อง ชาวฝางชัยปราการและพี่น้องยูนานทุกคนกรณีห้องเย็นขาวดีว่า ขณะนี้คืบหน้าไปถึงไหนอย่างไร ก็ต้องบอกว่า คงจะสาเหตุจะมาจากสถานการณ์โควิดนี่แหละครับก็ยัง ไม่คืบหน้าเพราะติดกับดักโควิดแต่ก็ มีข้อเท็จจริงมากราบเรียนเพิ่มเติมว่า หลังจาก ตลาดเส้นใหญ่เรียกรับเงินไปแล้วเนี่ย คือเรียกหนึ่งล้านห้านางสาวเจนเจนก็มีหนึ่งล้านก็หายไป พอให้ไปแล้วเนี่ยตามคลิปที่นางสาวเจนเจนส่งให้ผมทางไลน์เนี่ยนะครับ ช่างอแดกด่วนก็นำเอกสารซึ่งมีการแก้ไขเนี่ย มาส่งให้ เจ้าพนักงานเนี่ย โดยอ้างว่าเจ้าพนักงาน สั่งมาให้เป็นคำสั่งจากปกครอง ให้ พนักงานรับไว้ ใจความก็จะปรากฏบนจอเนี่ยแหละครับ จะชี้เห็นว่าเมื่อเรียก หนึ่งล้านห้าได้หนึ่งล้านก็กดดันโดยวิธีการอย่างนี้นะครับให้ช่างอแดกด่วนมา ยื่นเอกสาร ครับ อันนี้คือ ความเป็นจริงข้อเท็จจริงแล้วจากการที่เรามาบันทึกเทป ที่สุขาวดีมาถ่ายทำเอาโดรนบินเหนือสุขาวดีหลายครั้ง ท่านผู้ชมก็ดีก็พบเห็นไปกับเราว่า หรือตามคลิปเสียงที่คุณเจนเธอส่งให้เราเนี่ย อดีตข้าราชการอุตสาหกรรมเขาก็บอกว่า ห้องเย็นทำนองนี้มีหลายแห่ง แล้วมันผ่านการตรวจสอบของ เทศบาลแห่งนี้ มาได้ยังไง แล้วจะมีคลิปเสียงประกอบนะครับ เดี๋ยวท่านไปฟังว่าเป็นเสียงใครเขาอ้างว่า กรณีของนางสาวจันเจินเนี่ย มีการร้องเรียน ซึ่งจะไปเจือสมกับคลิปที่แล้วนะครับ สวัสดีครับท่านสารวัตรครับ
ฮัลโหล โอ้โห คิดว่าจะไม่รับโทรศัพท์แล้วเนี่ย
อ๋ออ๋อรับอยู่ก็
นะ ผมโทรไปหลายรอบแล้วพี่ก็ไม่รับไม่อะไรผมก็
อ๋ออยู่ไม่แจ่มผม
แล้วแล้วพี่ไปร้องอะไรนะไปร้องที่ไหนอีกอะ ไปร้องที่บชกเหรอ
ไหนนะฮะ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ร้องครับมันมีเหตุอื่นเหตุที่มี
อ่า
บอยแล้วไปยึดเข้ามาแทรกแซงครับ แล้วมาเรื่องไปเกี่ยวข้องกับพวกยกนิ้ว
เออ คืออย่างนี้ผู้กำกับผมอะเขาก็กังวลว่าหาว่าผมไม่ดำเนินการให้และให้แต่ผมทำหนังสือนัด ไอ้ปลัดท่าโขงมาแล้ววันที่ยี่สิบเมษาเนี่ยนะเขาจะให้ถ้อยคำอะไรเงี้ยผมจะไปสอบปากคำเขา
ครับ ครับครับ ครับครับ
แล้วทีนี้ก็เดี๋ยวผมก็ประสานทางผู้ร้องเรียนอ่ะ
ครับครับ
ร้องทุกข์กล่าวโทษให้ได้เพราะพยานหลักฐานมันเพียงพอแล้วนะ
ครับครับครับ
พี่ก็นัดนัดวันมาร้องทุกข์กล่าวโทษได้เลยนะวันไหนพี่ให้ให้คุณเจนเจนเข้ามาร้องทุกข์กล่าวโทษได้เลยก็ได้มันก็ได้มาให้การ
ครับครับ
ส่วนส่วนส่วนที่ผมจะอธิบายพี่เข้าใจคือว่าถ้าคุณเจนเจนเข้ามาเองเนี่ย เขาเขาจะได้จะได้สอบปากคำว่าคุณเจนไปให้อะไรยังไงเนี่ยเขาจะเป็นประจักษ์พยานไง แต่ถ้าพี่มาเนี่ยเขาเล่าให้พี่ฟัง
ครับครับ ครับ
พี่มาเล่าต่อให้ผมฟังเนี่ยมันก็จะเป็นพยานบอกเล่าใช่ไหม
ครับครับ
เออเออถ้าเกิดว่าตัว
แล้วผมปรึกษานิดนึงแล้วไอ้ช่างตุ้ยที่คนสามคนที่เอามามอบเงินเนี่ยมันจะผิดข้อหาอะไรนะครับ
มันก็ต้องอันนั้นก่อนแหละครับว่าเขาเกี่ยวข้องยังไงมันก็ต้องไปสอบสอบปากคำเขาดูก่อนว่ายังไงแล้วก็
ครับครับ
เขามีอำนาจหน้าที่อะไรยังไงเกี่ยวกับโครงการนี้แล้วเขาร่วมกันหรือเปล่า
ครับครับ
มันต้องสอบ สอบรายละเอียดไงพี่ทีนี้
ได้ได้ได้
ก็ พี่มาร้องทุกข์กล่าวโทษเลยแล้วแล้วพี่จะสะดวกวันไหนพี่อ่า
ก็ก็ต้องเอาวัน
เพราะผมอ่าผมผมนัดปลัดเขาไว้วันที่ยี่สิบเมษาจะไปสอบปากคำ
ครับครับ
ก็อะไรพวกนี้แหละเอารายละเอียดว่าเขามีอำนาจที่อย่างไรแล้วก็
ครับครับ
ในการไปตรวจรับตรวจอะไรแล้วใครมีอำนาจหน้าที่เกี่ยวข้องบ้างเนี่ยสอบ อะไรพวกนี้แล้วพี่จะให้คุณยันเจนมาร้องทุกข์วันไหนพี่ วันที่ยี่ยี่สิบผมนัดปลัดไว้ผมนัดปลัดท่าโขงไว้
ยี่สิบเอ็ดได้ไหมฮะยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสองได้ไหมครับยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสองได้ไหมครับ
ฮะ อ่ายี่ยี่สิบนี้น่าจะเป็นวันพุธใช่ไหมอ่าผมดูปฏิทินกัน
ครับ ครับ
วันพุธอ่า ยี่สิบเอ็ดมันน่าจะผมน่าจะเตรียมข้อมูลหน่อยเอายี่สิบสองก็ได้พี่เดี๋ยวผมดูปฏิทินเลย
ยี่สิบสองครับได้
ยี่สิบสอง
ครับท่านครับ
อ่า
ครับครับ
อ่ายี่สิบสอง อ่ายี่สิบวันอังคารใช่ไหมไอเมษายี่สิบเอ็ดวันพุธ
ครับ
ยี่สิบสองวันพฤหัสยี่สิบสองได้พี่
ครับครับท่านครับ
วันที่ยี่สิบสอง
ครับ
แล้วพยานหลักฐานอะไรต่างๆพี่เตรียมมาเลยนะที่ว่าจะเอามาให้ผมก็โทรหาพี่แล้วพี่ก็
ครับโหมันอยู่บนดอยผมรับผิดชอบกัลยาณิวัฒนาแม่แจ่มอมก๋อยอะไรครับ
ไม่นั่นแต่ว่า อ๋อครับพยานหลักฐานที่พี่เตรียมไว้ที่ว่าจะมาให้พี่ก็เตรียมมาวันร้องทุกข์เลย
ครับ ครับครับ ครับผม
ครับพี่
ขอบพระคุณมากครับท่านครับ
อ่าแล้วทีนี้อ่าที่ว่าที่ว่ารับไอ้ที่ว่ารับตังไปร้านเนี่ยที่ว่าไปให้เขาตรวจสอบไปให้ที่ไหนตรวจสอบนะพี่ไปให้
ปปช ฮะ
พอชอบแล้วตอนนี้ทาง
เงินเงินเงินอยู่ที่ปปชตอนนี้เขาก็รู้ว่าเบิกจากธนาคารไหนแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ครับครับ
แต่ว่าผู้เสียหายก็ยังไม่รับตังค์
อ๋อไม่เงินยังอยู่เงินยังอยู่ที่เงินยังอยู่ที่ที่ที่ไอเนี่ยครับ
ผมได้เขียนรายงานสืบสวนของผม ครับที่ปปชอยู่นะ
ปปช ยังไม่นั่นเลยครับ
ครับ ถ้างั้นก็วันที่วันที่ยี่สิบยี่สิบสองแล้วพี่
ครับครับ
เอาพาคุณเจนเจนเข้ามาด้วยนะพี่
ไม่เป็นไรผมปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาครับไม่เป็นไร
ครับครับไม่ไม่คุณเจนเข้ามาเพราะว่าอย่างที่ผมเล่าให้พี่ฟังว่าถ้าเกิดว่าคุณเจนเจนเขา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 มาให้การอ่ะมันเป็นพยานโดยตรงชั้นหนึ่งไงพี่
ครับครับครับไม่ ครับครับครับ
อ่าถ้าเขาเล่าให้พี่ฟังแล้วพี่มาเล่าให้พนักงานสอบสวนฟังอ่ะพี่จะเป็นพยานบอกเล่า
ได้ครับได้ครับ
อ่าอ่าเข้าใจพี่ที่ผมถึงบอกว่าให้คุณเชิญเข้ามาให้การโดยตรงอะไรแล้วถ้าเกิดยังไงก็
ครับ ครับครับ
รบกวนพี่พามาหน่อยวันวันที่ยี่สิบสองนะผมได้เรียนนำเรียนผู้ผู้กับ
ครับ ครับได้ครับได้ครับ
อะไร อ่ายี่สิบสองเมษายนนะครับ
ครับครับผมขอบคุณครับ
ครับพี่ครับครับผมครับผม
อันนี้คือจะชี้ให้เห็นว่า สถานการณ์โควิดมา ตั้งแต่โควิดหนึ่ง สอง สามจนโควิดปัจจุบันเนี่ย เศรษฐกิจมันก็แย่ ลุงตู่เองออกนโยบายช่วยเหลือประชาชน มีพรบหน่วยประชาชน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่ ขุนนางบางคนขุนนางกันจริงก็กลับตั้งเครือข่ายใหญ่โตมโหระทึก มีข้าราชการ สี่เก้า สี่สิบ กระทรวงนี้กระทรวงนั้นเข้ามาเกี่ยวข้อง อันนี้เธอก็เชื่อนะครับ ผมเองต้องขอขอบคุณเจริญผลเอี่ยมพึ่ง ก็พาผมไปพบ นายตำรวจชั้นนายพลเนี่ยแล้วก็ดำเนินการจนกระทั่ง ตามคลิปเสียงเนี่ยนะฮะก็ สารวัตรประดิษฐ์ผู้กองเอกก็เป็นคน โอเปอเรชั่นผมก็ปฏิบัติตาม แผนการ ที่ทาง ท่านทั้งหลายวางไว้เนี่ยครับ แต่ที่สุดก็ ปลัดล้านห้าปลัดเส้นใหญ่ไม่มีใครกล้าแตะก็นำเงินมาคืน ฮัลโหลครับ
ครับพี่ ครับ
พอดี เอ่อท่านปลัดส่งไลน์ไปหาเจนเจนมันก็เลยบอกให้จบแล้วมันจะได้กลับมาได้ มันก็จะช่วย
ครับ
ครับครับก็บอกท่านท่านปลัดก็แล้วกันพรุ่งนี้สิบเอ็ดโมงแล้วกันเพราะว่าเจนเจนเขาจะได้กลับบ้าน
คือผม ขอจะเจนจะมาเอง
อาจจะมาเองหรือหรือไม่มาไม่ทันก็พูดท้าให้น้องชายมันได้กันแล้วกัน
อ๋อครับ
เขาเซ็นมอบให้น้องชายเขามารับอ่ะ
ครับ อ่าครับผม
นะจะบอกเขาด้วยว่าไลน์ที่ส่งไปมันมันก็เกรงใจเลยจะช่วยขอร้องให้จบ
อ่าครับผม
มันจะได้จบมาครับมันจะได้กลับบ้าน
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
อ๋อได้ได้ครับครับครับ
เอา แต่จริงๆแล้วที่เขานำมาคืนเพราะกดดันจาก กองงานนายกรัฐมนตรีนายกลุงตู่เนี่ยแหละครับไม่ใช่หน่วยงานอื่นเลยฮัลโหลครับ
ฮะฮัลโหล
อืมอืม
พี่พี่หนูหนูหนูนัดแล้วนะวันอังคารนะบอก
อ่าวันอังคารจ้ะ
เออเออเออได้ได้ได้ค่ะค่ะค่ะ
อ่าอ่าอ่า
หนูบอกว่าอย่าเพิ่งไปแจ้งความนะผมบอกได้ได้ได้นะ
เออเออเออครับ
โอเคค่ะค่ะดีค่ะดีค่ะ
ครับอาจารย์ ครับวันนี้ครับ กรณีของ ปลัดล้านห้าเนี่ยครับแล้วก็ เรียกไปหนึ่งรับไปหนึ่งล้านจนกระทั่งมีการกดดัน นำเงินมาคืนหนึ่งล้านต่อหน้า ตำรวจสัญญาบัตร ของสามปอเนี่ยครับผมไม่ทราบว่า ในเรื่องนี้ ประมวลกฎหมายอาญา ประมวลกฎหมายพิจารณาบัญญัติไว้อย่างไรเพราะเราก็ไม่ใช่นักกฎหมาย เพียงแต่ว่า ถือปฏิบัติตาม ตามกระแสพระราชดำรัส ในหลวงรัชกาลที่เก้าและในส่วนรัชกาลที่สิบเรื่อง ส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองครับ เรื่องนี้เนี่ย ผมว่าต้องกระชากลากไส้ ขบวนการ นายนอเส้นใหญ่ นายนอสี่สิบและเครือข่ายบอยลบยิตครับ ขณะนี้ผมก็เป็นตัวแทนพี่น้องชาวเชียงใหม่ชาวฝาง ชาวยูนนานก็ฝาก ชีวิตของห้องเย็นสุขาวดี ฝากคุ้มครองพี่น้องจีนยูนนานเช่นนางสาวเจินเจินไส้เจียงและ นักลงทุนจากแผ่นดินใหญ่สามีของเจินเจินครับกับผมพัชระภูลเจริญ และธรรมาภิบาลไทย จะรวบรวมพยานหลักฐาน เสนอให้หน่วยงานต่างๆเข้ามาตรวจสอบในฐานะ ผู้รู้เห็นเหตุการณ์เห็นพฤติกรรมอีกทางหนึ่งครับ ในฐานะพลเมืองดี ในฐานะผู้รู้เบาะแสครับท่านผู้ชมครับกับผม ขอขอบคุณท่านผู้ชมและพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ